สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ VisionX วันนี้เราจะมาสรุปสถานการณ์ราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พร้อมวิเคราะห์ปัจจัยสำคัญที่กำลังขับเคลื่อนตลาด ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นเป็นวันที่ สอง ติดต่อกัน โดยทะลุระดับ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ และทำจุดสูงสุดที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ ก่อนมีแรงเทขายช่วงกลางคืนจนปิดที่ สี่พันเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ ในฝั่งทองคำแท่งของสมาคมมีการปรับราคาถึง ยี่สิบแปด ครั้งเมื่อวานนี้ โดยราคาขายออกช่วงเย็นอยู่ที่ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน บาท ปัจจัยหนุนราคาทองคำ หนึ่ง แรงซื้อในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นักลงทุนหันมาซื้อทองเมื่อเกิดความกังวลเชิงระบบ เช่น ความเสี่ยงฟองสบู่หุ้น เอ ไอ ที่ยังเป็นประเด็นร้อน สอง กองทุนกลับมาซื้อทองคำกว่า สอง ตัน ซึ่งเป็นแรงหนุนทางอุปสงค์โดยตรง สาม ปัญหาหนี้สาธารณะญี่ปุ่น ส่งผลให้เงินเยนอ่อนค่าและสนับสนุนการไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัย ปัจจัยกดดันราคาทองคำ หนึ่ง ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการขึ้นสูงสุดรายวันในรอบ สอง เดือน สอง สอง กรรมการเฟดส่วนใหญ่ยังแสดงความกังวลต่อเงินเฟ้อ และมองว่าการลดดอกเบี้ยเร็วเกินไปอาจทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นอีกครั้ง ตลาดจึงลดน้ำหนักความเป็นไปได้ในการลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมลงเหลือประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สาม ผลประกอบการไตรมาส สาม ของ เอ็น วี ดี เอ ออกมาดีกว่าคาด ซึ่งสร้างแรงซื้อในตลาดหุ้นและ เอ็น เอส ดี เค ทำให้เงินบางส่วนไหลกลับไปยังสินทรัพย์เสี่ยง ตัวเลข Non-Farm Payrolls คาดการณ์การจ้างงานเพิ่มบวก ห้าหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง เทียบกับบวก สองหมื่นสองพัน ในเดือนสิงหาคม และอัตราว่างงานคงที่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ หากตัวเลขออกมาสูงกว่าคาด ตลาดอาจตีความว่าตลาดแรงงานยังแข็งแกร่ง ทำให้โอกาสเฟดลดดอกเบี้ยลดน้อยลง และจะกดดันราคาทองได้ โดยหากตัวเลขอ่อนแอกว่าคาด ราคาทองมักจะปรับตัวขึ้น เพราะคาดว่าเฟดอาจผ่อนคลายเร็วขึ้น มุมเทคนิค แนวรับแนวต้าน Gold Spot แนวรับสำคัญ สี่พันหกสิบห้า ดอลลาร์ และ สี่พันสามสิบ บาท แนวต้านสำคัญ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ และ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองไทย แนวรับ หกหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท และ หกหมื่นสองพันสามร้อย บาท แนวต้าน หกหมื่นสามพันสามร้อย บาท และ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท กลยุทธ์การลงทุน รอจังหวะย่อตัวเพื่อสะสม Buy the Dip จุดเข้าซื้อแนะนำเบื้องต้นประมาณ สี่พันสามสิบ บาท หรือ หกหมื่นสองพันสามร้อย บาท นักลงทุนระยะยาว ถ้ามีในมือยังถือได้ เพราะแนวโน้มระยะยาวยังเป็น uptrend ถ้ายังไม่มีของในมือสามารถทยอยสะสม แต่แนะนำรอการปรับตัวลงมากขึ้นก่อนเข้า เป้าจุดเข้าซื้อแรกบริเวณ หกหมื่นสองพัน ถึง หกหมื่นสองพันสามร้อย บาท ควรตั้ง stop loss ให้สอดคล้องกับสไตล์การลงทุน และคำนึงถึงความผันผวนที่เพิ่มขึ้น สรุปภาพรวม ราคาทองยังมีปัจจัยหนุนจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย แต่ได้รับแรงกดดันจากดอลลาร์ที่แข็ง และท่าทีเฟดที่ยังไม่ชัดเจน สิ่งที่ต้องติดตามตัวเลข Non-Farm Payroll และถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดที่อาจเกิดขึ้นเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดติดตาม VisionX Podcast ครับ